อัลลอฮ์บอกว่า อินนัลลอฮะยุดาฟิอุอานิลลซีนะอามานูแน่นอนพระองค์อัลลอฮ์นั้นยุดาฟิอพระองค์จะทรงปกป้องบรรดามุมินทั้งหลายครับ ทุกวันนี้ถูกถล่มบ้างอะไรบ้างท่านต้องถามดูแล้วครับว่ายืนหยัดไหมมุมินไหม นะ เราก็ไม่ได้จะไปยุ่งกับเขาแต่ว่า อัลลอฮ์บอกในกุรอานอย่างนี้นะ ท่านจะเชื่อ พฤติกรรมของพวกเขาหรือว่าท่านจะเชื่อกุรอานที่อัลลอฮ์ประทานลงมานะครับ เพราะนั้นอัลลอฮ์บอกให้ออกให้ห่างจากสิ่งที่มันอะไรโสมมต่างๆบนหน้าดุนยานี้ นะครับ อย่าไปเชื่อ มุนาฟิก อย่าไปเชื่อกุฟฟาร์อย่าไปเชื่อมุชริก ท่านดู ในอะฮซาบอายะที่1นะครับอัลลอฮ์บอกกับท่านนบีก็บอกกับอุมมะห์ทั้งหมดแล้วครับอัลลอฮ์บอกยาอัยยูฮันนบี โอ้นบี ยาอัยยูฮันนบียุตตะกิลลาห์ โอ้นบีเจ้าจงยึดมั่นยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ วะลาตุติอิลกาฟิรีนวัลมุนาฟิกีน อย่าไปเชื่อฟังอย่าไปตออัตกับไอ้กาเฟรกับไอ้มุนาฟิกทั้งหลายเห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นออกให้ห่างเรื่องพันนี้ออกให้ห่างทำตัวของท่านให้เป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์จะให้การคุ้มครองให้การดูแลให้การช่วยเหลือ นะครับ วะลาตัมนุนตัสตักซิร ตัมนุนคือการเพิ่มพูนในคุณงามความดี อัลลอฮ์บอกว่าอย่าได้ทำคุณงามความดี เพื่อ ขอให้มากตัสตักซิร นะครับกะซีร ตัสตักซิรกะซีรก็แปลว่ามาก ตัสตักซิรมาจากอิสตักซรอยัสตักซิรุแปลว่าขอให้มาก ฟาอาลาทำครับอิสตัฟอาลาแปลว่าขอให้ทำ ในที่นี้แปลว่าอะไรอย่าทำคุณงามความดีเพื่อหวังกอบโกย นะ พอละหมาดเสร็จแล้ว ผมขอไอ้นั่นผมขอไอ้นี่สิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะอะไรเพราะผมละหมาดแล้วอย่าทำแบบนี้ ท่านจงละหมาด ตามที่อัลลอฮ์ได้ใช้ให้ท่านจงรักภักดีต่อพระองค์แล้วอัลลอฮ์ใช้ให้ท่านขอท่านมีหน้าที่ขอตามที่อัลลอฮ์ใช้ให้ขอ ท่านจะขออะไรก็ขอแต่อย่าอ้างว่าต้องการไอ้นี่เพราะกูละหมาดเนี่ยมันทุเรศ เห็นไหมครับ มันก็มาถึงเรื่องเกี่ยวพันกับการสอนศาสนา สมมติ วันนี้ผมเอาสัก3 อายะตั้งราคาว่า3 อายะวันนี้ขอ 1,500 ไม่ได้ครับ แต่ท่านรับค่าแรงงานของท่านไปคืออะไรคือท่านทำงานมันมีค่าใช้จ่ายค่าแรงงานค่า ใช้ชีวิตอยู่นั่นว่าไปเรื่องเงินเดือนเรื่องการตอบแทนเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องนึง แต่จะมาตั้งราคาว่า3 อายะเท่านั้น4 อายะเท่านี้ตั้งราคากับศาสนาไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญไป นะครับท่านก็ไปอะไรบอกว่า นี่วันนั้นกูให้มึงไปมึงจำไม่ได้นะ ไปบอกกับคนอื่นๆนี่กำลังลำเลิกบุญคุณเขาแล้วไปบอกกับคนอื่นนี่ดูสิ ข้าวกูไม่มียางเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กๆตอนนี้มันยะโสโอหังไม่ได้ครับ อัลลอฮ์บอกยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูลาตุบติลุสซอดะกอต ลาตุบติลุสซอดะกอตบินมันนิวัลอาซาอัลลอฮ์บอกว่ามุมินทั้งหลายท่านทั้งหลายอย่าได้ทำการบริจาคของพวกท่าน ให้มันอะไรให้มันพังพินาศให้มันล้มเหลวตุบติลทำให้มันพังให้มันเสียหายด้วยอะไรด้วยการมันนวัลอาซาด้วยการลำเลิกบุญคุณด้วยการสร้างความเสื่อมเสียให้กับเขา ไม่ได้อะไรในการทำอันนั้น เห็นไหมครับ แล้วอันนี้ตัวหลักๆเลยอัลลอฮ์บอกกับท่านนบีว่าอย่าทำหน้าที่โดยการเรียกร้องสินจ้างรางวัล นะครับ อยู่ใน อันมุมินูนครับอายะที่72นะครับประมาณนั้นแหละครับอัลลอฮ์บอกว่า อัมตัสอัลูฮุม คอรจา คอรจันยานีอัจรอ หรือว่าเจ้าขอรางสินจ้างรางวัลจากพวกเขา ฟะคอรอจุร็อบบิก รางวัลจากพระผู้เป็นเจ้าของเจ้านั้นค่อยรุ่นดียิ่งกว่า วะฮุวะค่อยรุนรอซิกีนพระองค์เป็นพระผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพ ดีกว่าใครทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ทำงาน เรื่องศาสนาแล้วก็ไปกำหนดตั้งว่า อายะนี้เท่านี้หรือหะดีษนี้เท่านี้อะไรไม่ใช่ ท่านรับค่าแรงในการทำงานของท่านไป ส่วน จะเอาศาสนาไปแลกเปลี่ยนไม่ได้อัลลอฮ์บอกกับท่านนบีอย่างนั้นหรือว่าเจ้าไปขอสินจ้างรางวัลจากพวกเขาในการเผยแผ่พระบัญชาของพระองค์แล้ว นะ รางวัล จากพระผู้เป็นเจ้าของเจ้านั้นดียิ่งกว่าพระองค์เป็นพระผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพที่ดียิ่งนะครับ วะลิร็อบบิกะฟัศบิรและจงอดกั้นอดทนเพื่อพระผู้เป็นเจ้าของเจ้า คำว่าเพื่อพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าเนี่ยไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ เราทำเนี่ยเพื่อตัวของเรา แต่ว่าเพื่ออัลลอฮ์ตรงไหน เราทำเพื่อ พระองค์จะทรงประทานสิ่งที่ดีๆให้กับพวกท่านทั้งหลาย พระองค์ไม่ต้องง้อมนุษย์พระองค์ใช้มนุษย์ ทำไหม ทำได้ไม่ทำเจออาซาบ นะครับเพราะฉะนั้น และจงอดกลั้นอดทน เพื่อความโปรดปรานจากพระผู้เป็นเจ้าของเจ้า นะครับอีกทีนึงครับในซูเราะตุนนะฮ์นะครับท้ายอายะที่126นั่นนะครับอัลลอฮ์บอกว่า วะลาอินซอบรตุม ลาฮุวะคอยรุลลิศซอบิรีน ถ้าหากว่าเจ้าอดทนแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่อดกลั้นอดทนวัสบิร เจ้าจงอดทน อัลลอฮ์บอกว่า วัสบิร มาซอบรอิลลาบิลลาห์ มันไม่มีการอดกลั้นอดทนใดๆนอกจาก สำหรับพระองค์อัลลอฮ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นการยึดมั่นการอดกลั้นอดทนไม่ใช่เพื่อคนนั้นไม่ใช่เพื่อคนนี้เพื่อพระบัญชาของพระองค์อัลลอฮ์แล้วท่านจะได้รับสิ่งที่ดีๆที่พระองค์จะทรงโปรดปรานให้ เราประกาศว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้ามูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตนะครับช่วยดูด้วยนะครับว่าทุกวันนี้เรายืนอยู่ณตำแหน่งใดในการที่เราประกาศว่าเราเป็นบ่าวของพระองค์